รายการเปิดรายการมหัศจรรย์108เทค1 5 4 3
วรรณกรรม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ดินแดนอินเดียใต้ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่นครเชนไนนะครับ รัฐทมิฬนาดูประเทศอินเดีย เรามาดินแดนแถบนี้ถือว่าเป็นดินแดนของชาวทมิฬนะครับ วันนี้ผมที่ปกถวัญญพัฒน์หรือว่าไกด์ตักกี้นะครับจาก World Conqueror นำทีมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ดินแดนอินเดียใต้อันศักดิ์สิทธิ์ดินแดนแห่งเหล่าทวยเทพ นะครับ ซึ่งเราคนไทยรู้จักกันดี แต่ณวันนี้นะครับเรามาสัมผัสกับสิ่งที่เป็น original นะครับที่เป็นต้นกำเนิดนะครับของอารยธรรมอินเดียโบราณ รวมถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูและก็ทวยเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูทุกท่านเลยนะครับสำหรับการเดินทางในทริปนี้ของเรานะครับ เรามาในรายการมหัศจรรย์108 ตอนเปิดตำนานมหาเทพ เราจะพบกับเหล่าเทพต่างๆนะครับในดินแดนอินเดียใต้แห่งนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นองค์มหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์รวมถึงเทพต่างๆนะครับตามความเชื่อตามในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยในดินแดนแถบนี้เราจะพบกับผู้รู้ทุกๆท่านรวมถึงอาจารย์หลายๆท่าน ที่จะนำพาพวกเราทุกคนไปสัมผัสความมหัศจรรย์นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ นำมาซึ่งความ อุดมสมบูรณ์นะฮะโชคลาภต่างๆ ความโชคดี แล้วก็ทำให้พวกเราทุกๆท่านที่ได้ชมนะครับ รับแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับ ในรายการของเรากับรายการเปิด
คัด